อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เส้นทางการเดินยาวประมาณ สองจุดแปด ถึง สามจุดสอง กิโลเมตร จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกที่สวยงามมาก อยู่ที่ความสูงกว่า สองพันสองร้อย เมตร กิ่วแม่ปาน หนึ่งในเส้นทางธรรมชาติที่สวยที่สุดบนดอยอินทนนท์ เส้นทางยอดฮิตที่ทุกคนต้องลองเดินให้ได้สักครั้ง เส้นทางยาวประมาณ สาม กิโลเมตร ใช้เวลาเดินราว สองถึงสาม ชั่วโมง เป็นทางเดินแบบวนรอบ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิด ไฮไลท์สำคัญของกิ่วแม่ปาน จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอก สันเขาที่สามารถมองเห็นวิวกว้างสุดสายตา โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวที่อากาศเย็นจัดและฟ้าใสเป็นพิเศษ ต่อด้วยทุ่งหญ้าบนสันเขา ลักษณะภูมิประเทศคล้ายทุ่งหญ้าอัลไพน์ มองเห็นแนวภูเขาสลับซับซ้อนของเทือกเขาผาลังกา เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยทุกมุมจริงๆ ช่วงต้นทางจะเป็นป่าดิบเขาอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยมอส เฟิร์น และพืชพันธุ์เมืองหนาว พร้อมป้ายให้อ่านความรู้เรื่องระบบนิเวศระหว่างทาง ที่นี่ยังเป็นบ้านของสัตว์ป่าและนกหายากหลายชนิด โดยเฉพาะนกกินปลีสีสดที่นักดูนกตามหากันทั่วประเทศ และไฮไลท์ที่สุด จุดชมวิวกิ่วแม่ปาน หรือจุดเก้า มองเห็นพระธาตุนโพเมธินีดล และนภพพลภูมิสิริเด่นอยู่กลางภูเขา เป็นภาพที่ประทับใจทุกครั้งที่ได้เห็น ข้อมูลสำคัญก่อนเดินทาง กิ่วแม่ปานเปิดเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงพฤษภาคมเท่านั้น และทุกคนต้องมีไกด์ชุมชนนำทางเพื่อความปลอดภัย กิ่วแม่ปานอากาศเย็นตลอดปี แนะนำรองเท้าผ้าใบ หรือรองเท้าเดินป่าที่เกาะพื้นดีๆ และถ้าอยากได้แสงสวยๆ แนะนำให้เริ่มเดินตั้งแต่เช้าตรู่ กิ่วแม่ปาน เส้นทางสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติทุกก้าว ถ้ามาดอยอินทนนท์อย่าลืมแวะมาสัมผัสด้วยตัวเอง